บรรยากาศสุดอบอุ่น ภายในพิธีทำบุญบริษัทบ้านเบญญาภาจำกัด ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมืองราชบุรี เมื่อพันตำรวจเอกวัชรินทร์มีศรีผ่อง ผู้กำกับการกลุ่มงานตรวจสอบสำนวนคดี กองบังคับการกฎหมายและคดี ตำรวจภูธรภาค 7 จัดพิธีทำบุญบริษัท เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กิจการและพนักงาน ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติและเพื่อนสนิทร่วมงาน ได้เกิดโมเมนต์สุดพิเศษ เมื่อพันตำรวจเอกวัชรินทร์ทำเซอร์ไพรส์มอบรถยนต์หรู Mercedes-Benz GLA 200 มูลค่ากว่า 2.5 ล้านบาท ให้ภรรยานางสาวเบญญาภาบัวบุญเลิศ ประธานกรรมการบริษัท เป็นของขวัญในวันเกิด สร้างความซาบซึ้งและเสียงปรบมือจากผู้ร่วมงานอย่างกึกก้อง โดยนางสาวเบญญาภา กล่าวขอบคุณสามีด้วยความประทับใจ พร้อมอวยพรให้ทุกคนมีความสุข ความสำเร็จ และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีให้จังหวัดราชบุรีต่อไป
ครับขอบคุณมาก